ตู้เย็นบ้านใครมีปัญหานี้บ้างครับ ลูกยางเสื่อมสภาพ ปิดประตูตู้เย็นไม่สนิทนะครับ ปิดแล้วมันชอบเด้งออกแบบนี้นะครับผมมีวิธีการแก้ปัญหาหรือตัวช่วยง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผม ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวช่วยนะครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อมาใช้งานนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกาว 3M นะครับ ให้เราลอกตรงนี้ออกนะครับผม ลอกตรงนี้ออกนะครับ เขาก็จะเป็นแผ่นกาว2หน้านะครับผมแบบนี้ ให้เราหันด้านนี้นะครับทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อมีฝุ่นนะครับผม นำตู้เย็นประกบเข้าให้สนิทแบบนี้นะครับผมแล้วนำตัวนี้ประกบลงไป ครับติดกาว ให้แน่นนะครับให้สนิท เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตู้เย็นจะแนบสนิทเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเปิดใช้งานนะครับให้เรากดตรงนี้ครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็เปิดได้นะครับ ปิดก็จะเข้าล็อกแบบนี้เลยนะครับ เข้าล็อกแบบนี้เลยนะครับแค่นี้ครับตู้เย็นของเราก็จะกลับมาสนิทนะครับแล้วก็จะช่วยประหยัดค่าไฟด้วยนะครับถ้าเกิดว่าตู้เย็นของเราปิดสนิท แนบมิดชิดอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็ช่วยกันเด็กด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเด็กมาเปิดนะครับก็เปิดไม่ได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้ล็อกไว้นะครับผมต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะเปิดตู้เย็นได้ เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็แก้ปัญหาตู้เย็นปิดไม่สนิทได้แบบง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะครับผม